สะพานวังแขมถล่มเพิ่มหลังพายุฝนกระหน่ำหลายวัน เจอมวลน้ำปิงไหลแรงซัดตอม่อถล่มเพิ่มรวม 90 เมตร ส่งผลกระทบกับนักเรียนในช่วงเปิดเทอม จากกรณีที่สะพานศรีมงคลวชิรานุสรณ์หรือสะพานวังแขม ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงเชื่อมโยงระหว่างตำบลวังแขม ข้ามไปตำบลแม่ลาด อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ได้ทรุดตัวลงเมื่อช่วงต้นปี 2566 ที่ผ่านมา จนเจ้าหน้าที่ทางหลวงชนบทกำแพงเพชร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้นำแท่นปูนแบริเออร์ ลวดหนาม และป้ายแจ้งเตือนอันตราย มาวางปิดการจราจรถาวร เพื่อไม่ให้ประชาชนใช้เส้นทางนี้ในการสัญจร ซึ่งต่อมาเกิดพายุฝนตกหนักทางภาคเหนือ ทำให้มวลน้ำปิงไหลแรงและน้ำในแม่น้ำปิงสูงขึ้น จนกระทั่งกลางดึกของวันที่ 5 ตุลาคม 2566 ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์สะพานได้ขาดออกจากตอม่อ พังถล่มลงแม่น้ำปิง โดยตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นก็มีการปิดใช้งานสะพานดังกล่าวแล้ว ทำให้มีชาวบ้านจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนจากการสัญจรไปมาทั้งสองฝั่งแม่น้ำปิง ซึ่งต้องใช้เส้นทางอ้อมไปไกลกว่า 20 กิโลเมตร ล่าสุดเมื่อ 2 วันที่ผ่านมาฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้สะพานวังแขมที่ตอม่อติดกันทรุดตัวถล่มลงไปเพิ่มอีก 2 ช่วงรวม 40 เมตร และของเก่าที่ถล่มก่อนหน้านี้จำนวน 50 เมตร รวมแล้ว 90 เมตร โดยขณะนี้ส่งผลกระทบต่อนักเรียนที่ต้องข้ามฝั่งไปโรงเรียนวังแขมวิทยาคม ตำบลวังแขม และที่สำคัญเป็นช่วงเปิดเทอมภาคเรียนที่ 2 พอดี ซึ่งขณะนี้ทางอบต.แม่ลาดได้ให้ผู้นำหมู่บ้านสำรวจกับผู้ปกครอง ให้มาลงชื่อว่ามีนักเรียนกี่คนที่ประสงค์จะขึ้นรถรับส่งข้ามฝั่งไปโรงเรียน หากมีจำนวน 40-50 คนก็จะได้ประสานไปทางอำเภอคลองขลุง ให้แจ้งกับสำนักงานปภ.กำแพงเพชรนำรถรับส่งมาจัดการรับส่งนักเรียนให้ ส่วนระยะเวลาในการซ่อมแซมให้ใช้งานได้ตามปกติยังไม่สามารถระบุได้ โดยขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบแล้ว อยู่ระหว่างดำเนินการ และในวันนี้นายสดุดีพุทธังในอำเภอคลองขลุง และนายสุชาติมาลา นายกอบต.แม่ลาดได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายของสะพานเพิ่มเติมด้วย
ก็ ทางอบต.แม่ลาดก็ได้ให้การช่วยเหลือคือ รับส่งนักเรียน ไปเรียนฝั่งทางนู้น แล้วก็มาตรการต่อไปก็คือตอนนี้กำลังให้ ผู้ปกครองของนักเรียน มาลงชื่อเพื่อที่จะเสนอไปที่หน่วยงานของปภ.เพื่อเอารถปภ.มารับส่งเรียนช่วง อาทิตย์หน้าที่โรงเรียนจะเปิดขึ้นต่อไปครับ ถ้าเสนอชื่อเข้ามาครบตามจำนวนประมาณ 45-50 คน ทางอบต.ก็จะทำเสนอ เรื่องไปที่อำเภอและให้อำเภอเสนอเรื่องไปที่ปภ.อีกทีนึงเพื่อนำรถมารับส่งนักเรียน